มังกรแมวอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชมน่ารักอ่ะ เฮ้ยมันน่ารักเกิน เอาเฮ้ยได้มาตบเราด้วย เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปแค่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับผม เราก็เจอ mod ที่แบบว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับนั่นคือ Mob Fusion นั่นเองครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น part 2แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดู part 1เนี่ยลองตามกลับไปดูได้นะครับผม เอาเป็นว่าจากวันนี้ดูจากคะแนนรีวิวแล้วเนี่ยน่าจะสนุกแน่นอนนะครับ จัดไปเลยคุณผู้ชมจากวันนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวทำไมห้องที่เราอยู่มันดูหลอนๆวะ What the fuck อันนี้คืออะไรครับเนี่ยเอ้ยระเบิดได้ด้วยเหรอโอ้โห เฮ้ย นี่คือใครครับเนี่ย อ๋อ เป็นด็อกเตอร์นะครับ หน้าตาเหมือนไอน์สไตน์เลยนะ เหมือนเขาเนี่ยจะสอนเราในการผสมนะครับผม อ่ะไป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 ไหนวะฮัลโหล อ๋อ เดินเข้ามาในนี้ครับผมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแลบนั่นเอง ซึ่งในนี้เนี่ย มันก็จะมีรูปบอกนะครับผมว่าม็อบตัวไหนเนี่ยมันจะฟิวชั่นกันได้บ้างนะครับ เรามาเริ่มจากอะไรดีมาหนึ่งนะ ไอ้รูเมื่อกี้ที่บอกจะสอนอยู่ไหนวะ เอ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมนี่ไง เหมือนนี้จะสอนแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเครื่องมือเหรอ เป็นปืนที่แบบดูโหดมากๆเลยนะครับ ยิงเข้าไปที่น้องหมูครับผมจัดไปเฮ้ย มันเป็นการบอกว่าเก็บน้องหมูเข้ามานี่หว่า ค่อนข้างแจ่มเลยฮะ เอาแหละอย่างต่อไปนี่ก็จะเป็นน้อง frog นะครับผม หรือว่ากบนั่นเอง จับเข้ามาดิครับนี่นึกว่าแบบว่าเป็นโปเกมอนนะครับ ถึงเวลาทดลองนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นน้องหมูนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะ ใส่เข้าไปเลยครับ ด้านขวาก็จะเป็นน้อง frog นะครับผม และขั้นตอนอย่างสุดท้าย กดปุ่มนั่นเองจัดไปดิครับนี่ รวมร่างกันครับผม ไหนดูนี่จะเป็นยังไง หมูกับกบอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าไว้ใจเลยว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย ออกมาแล้วฮะ อะไรวะครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดิน warp กลับมาแล้วเหรอ นี่เหมือนจะเป็นห้องทดลองนะครับ ซึ่งถ้าที่ผมไปดูมาเนี่ย เหมือนแบบถ้าเราอยากจะเจอเครื่องฟิวชั่นใช่ไหม เราก็จะต้องเล่นเป็นเนื้อเรื่องนะครับผม แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมอยากเล่นเป็นของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไข่ของเรานี่ไง โอ้โหเยอะจัดเลยนี่หว่า มันจะมีอะไรบ้างวะ เอาเป็นว่าก็ต้องลองดูว่าผม ไล่จากแถวแรกก่อนเลย chicken ghast เหรอฮะ ไหนดูซิ ไก่กับแกะผสมกันเนี่ยผม โอ้โหคุณผู้ชม น่ารักจะจัดเลยว่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูขามันดิ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็กำลังบินเล่นอยู่เนี่ยผม ไหนลองต่อยดูดิ อ่ะ มันก็จะเป็นเสียงแก๊สนะครับผม และถ้าเราเป็น survival แหละครับ มันจะยิงมาหรือเปล่า ฮัลโหล เฮ้ย มันยิงเป็นไข่มาคุณผู้ชม โคตรน่ากลัวเลยครับ อะไรวะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นแบบน่องไก่กับผึ้งนะครับผม ก็คือแบบหน้าตาเนี่ยเป็นผึ้งใช่ไหม แต่ขายังเป็นไก่อยู่เลยนะครับ เออเฟี้ยวดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ยังต่อไปผึ้งกับปลาหมึกอย่างนั้นเหรอ น่าจะต้องปล่อยในน้ำหรือเปล่าครับ จัดไปคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เป็นผึ้งนะครับ แต่ว่าสีมันดูเปลี่ยนไปว่ะ เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับผม แล้วก็แบบว่ายอยู่ในน้ำอย่างนั้นเหรอ โอ้โห นี่ไงคุณผู้ชมดูขามันดิ กลายเป็นแบบนี้เลยฮะ เอาล่ะ อย่างต่อไป อันนี้ก็จะเป็นแบบ cat dragon นะครับผมมังกรแมวอย่างนั้นเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมน่ารักอ่ะดูดิมันดูแบบเป็นแมวดำอ้วนตุ๊บนะครับแต่ว่าแบบก็มีปีกมังกรนะครับผมเฮ้ยมันน่ารักเกินเอาเฮ้ยได้มันตบเราด้วย oh shit ตบแล้วติด wither ด้วยฮะเฮ้ยน้องดูอ่ะ oh shit แต่น้องน่ารักนะเว้ยมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งจะตายแล้วผู้ชมเป็นโหมดสร้างสรรค์นะครับเฮ้ยน้องน่ารักจริงดูดิเป็นเหมือนแบบแมวดำบินได้เลยฮะขออนุญาตลองฟันนะครับจะดอกมาเป็นอะไรหรือเปล่าน้องแมวดำของเราเลือดเยอะมากเลยว่ะกว่าจะตายนะครับเฮ้ยน้องตัวนี้น่ารักจัดเลยอย่างต่อไปอันนี้ก็จะเป็น Enderman กับไก่นะครับผมก็จะเป็น Enderman เลยนะครับแต่ดูขาดิโอ้โหเป็นไก่บอกขาเรียวเลยอะและหัวก็จะเป็นเหมือนแบบใส่หมวกไก่นะครับปล่อยน้องเข้าไปแล้วกันนะครับผม warp เก่งจัดเลยอย่างต่อไปเลยแล้วกันนะครับ villager ghast นั่นเองคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวนะเป็นลุง villager บินได้เหรอ <laughs> เหมือนแบบเป็นลุง villager ใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วแบบใส่กระโปรงอ่ะดูดิมีขาข้างใต้อย่างนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับลุงจะโจมตีเรายังไงวะเนี่ยเฮ้ย emerald อย่างนั้นเหรอลุงมันยิง emerald ใส่มาว่ะตบคืนได้ไหมโอ้ย emerald มันพุ่งมาเร็วมากเลยอะเอาใหม่เอาใหม่ตบคืนไปนะครับเอาเหมือนจะตบไม่ทันว่ะโอเคช่างมันแล้วกันต่อไปก็จะเป็นแบบ creeper กับผึ้งนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นตัวเขียวๆแบบนี้เลยอะแล้วมันระเบิดได้ไหมอะเฮ้ยนะมันต่อยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วก็ระเบิดไปเลยฮะเฮ้ยบล็อกพังเหมือนกันนะเนี่ยแต่ตัวด้านบนไม่ไหวแล้วเริ่มรำคาญแล้วครับผมอะไรมันจะอะไรนักหนาฮะน้อง ghast น้อง ghast villager เฮ้ยโดนเข้าไปดิครับตายเรียบร้อยครับผมจะเป็นวัวกับม้านะครับไหนดูซิโอ้โหคือตัวเนี่ยจะเป็นวัวเลยครับดูลายนะแต่ว่าตรงหัวเนี่ยจะเป็นม้านะครับผมนั่งได้ไหมเฮ้ยได้อยู่นะคุณผู้ชมดูความเร็วดิดูใช้ได้เลยครับวัวแบบเร็วขนาดนี้เนี่ยแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับน้องวัวกับแมงมุมนั่นเองโอ้โหหน้าตาน่ากลัวมากเลยอ่ะคือมันตาแดงเลยคุณผู้ชมตรงตัวก็จะเป็นแมงมุมแบบนี้เลยนะฮะนี่สามารถปีนได้ปกติเลยครับผมแต่ว่าด้านใต้มันมีแบบนี้ด้วยอ่ะนมวัวเฮ้ยโอเคอย่างต่อไปนะครับซอมบี้กับ spider นะครับผมโอ้โหตาแดงอีกแล้ว <laughs> มันน่ากลัวนะเนี่ยแต่ว่าซอมบี้ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะไม่โดนไฟไหม้นะครับผมนี่ก็แบ่งแบบเป็นครึ่งตัวแบบนี้เลยฮะไม่โดนไฟไหม้หรอ pig villager นั่นเองคุณผู้ชมน้องหมูนะครับแต่แบบเป็นลุง villager เอ้ยเดี๋ยวแลกของได้ด้วยนี่หว่าเดี๋ยวนี้น้องหมูเนี่ยแลกของได้แล้วนะครับยอดเลยว่ะหมั่นไส้ว่ะฮะตัวแบบโคตรสั้นนะครับผมซอมบี้ Enderman นั่นเองนี่ซอมบี้แบบ slim จัดเลยฮะหุ่นโคตรเพียวคุณผู้ชมเฮ้ย warp ได้เหมือนกันว่ะแต่ว่าเสียงเนี่ยก็จะเป็นซอมบี้นะครับแล้วก็ซอมบี้ปลาหมึกนะครับผมคือตรงตาเนี่ยมันน่ารักนะครับเป็นตาแบบนี้เนี่ยแต่ว่าดูตรงปากดิเฮ้ยน่ากลัวเกินลงไปเหอะเพื่อนดำน้ำได้ไหมดำน้ำได้ไหมก็ควรจะดำได้นะครับโอ้โหแล้วมันมีแบบสี่แขนด้วยนะ four arm เหรอต่อไปก็จะเป็นซอมบี้ skeleton นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเป็น skeleton เหรอแต่แบบมันใส่ชุดซอมบี้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะลองเสกในบ้านดิน้องจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับเมื่อ skeleton ใส่ชุดซอมบี้นะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนี่เสียงก็จะเป็นแบบซอมบี้เลยแต่ว่า drop skeleton ครับผมโอเคต่อไปก็จะเป็น ghast กับกบนะครับเดี๋ยวก็คือแบบเป็น ghast ตัวเล็กแค่นี้เลยอ่ะสีขาวด้วยนะครับเฮ้ยมันน่ากลัวเนี่ยแบบนี้เนี่ยไม่เอาได้ไหมอ่ะหลอนว่ะโอเคต่อไปก็จะเป็นแบบปลาหมึกกับมังกรนะครับผมน้องน่ารักจัดเลยตัวนี้เนี่ยแล้วข้างใต้มีปากป่ะอ่ะปากก็ยังเป็นปลาหมึกนะครับแต่แบบดูดิทุกอย่างก็เป็นมังกรไปหมดเลยสามารถบินได้ไหมอ่ะอยากรู้อ่ะฮัลโหล โอ้นี่มันพ่นพิษนะครับถ้าโดนเข้าไปนี่แบบอาจจะติดสถานะหรือเปล่าลุง villager กับ Enderman นั่นเองโอ้โหนี่ก็จะเป็นลุงที่แบบผู้ชมดูจมูกมันดิ <laughs> เป็นแบบนี้เลยนะครับอุ้ยลุง warp ได้ด้วยนะครับผมลุงไปไหนแล้ววะฮัลโหลลุงเปลี่ยนชุดด้วยนะครับ warp หรือเปล่านี่อุ้ยลุงตัวนี้ดูเท่กว่าเดิมเยอะเลยฮะแล้วถ้าฆ่าแล้วครับ drop มาเป็นอะไร emerald นะครับผมนึกว่าจะ drop ender pearl เนี่ยแล้วก็ยังต่อไปครับผม spider dragon นั่นเองหน้าตาแบบมังกรจะจัดเลยฮะแต่ว่าต้องหามันก็เป็นมังกรอ่ะแต่ตัวมันเป็นแบบ spider นะครับผมน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเอ็งปีนได้หรือเปล่าดันไปที่ตรงนี้นะครับปีนต้นไม้ได้เปล่าเฮ้ยเอ็งก็เป็นแมงมุมนี่หว่านี่ไงปีนได้นะครับซึ่งถ้าเราฆ่าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับผมเฮือเรียบร้อย drop อันนี้มาเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเป็นแบบว่าซอมบี้กับกบเลยครับเอ้ยเดี๋ยวนะมันต่างจากที่ผมคิดนะเนี่ยคือหัวมันเป็นกบอะคุณผู้ชมแต่ว่าตัวเป็นซอมบี้นะครับโอ้น้องก็เลยโดนไฟไหม้เลยว่ะแล้วก็อย่างต่อไปครับผมน้องไก่กับแมวนั่นเองคุณผู้ชมดูขามันดิ <laughs> เป็นแมวที่แบบหางตั้งงี้เลยฮะมีขาสองข้างนะครับผมแล้วก็ผมว่าน่าจะออกไข่ได้ว่ะเอาจริงเนี่ยแต่ผมไม่ให้เวลามันออกไข่แล้วกันฮะสับไปเลยเอาไม่ drop อะไรเลยเหรอซอมบี้ dragon นะครับผมนี่มังกรอย่างนั้นเหรอรอบนี้เนี่ยมังกรที่ติดไฟได้นะครับซึ่งว่ะด้านหลังก็จะมีเป็นแบบหางอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับเอ้ยเฟี้ยวดีว่ะแล้วก็เป็น zombie cat นะครับผมอันนี้คือแบบซอมบี้น่ารักจัดเลยอะมันคาวาอี้จังวะดูหางดิแล้วก็หูแมวนะครับเฮ้ยซอมบี้ตัวนี้ฆ่าไม่ลงเนี่ยแต่ว่าพอดีผมโหดครับผมแล้วก็ซอมบี้ผึ้งนะครับผมนี่คือจะเป็นผึ้งแบบนี้เลยแต่ว่ามีแขนด้วยนะแล้วก็ chicken creeper นะครับโอ้โหเป็น creeper ที่แบบจิ๋วที่สุดที่เจอมาแล้วครับแต่ว่าพลังระเบิดมันจะจิ๋วหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองนะครับมาเด้ระเบิดเลยเพื่อนอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวๆตัวจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเนี่ยระเบิดโคตรแรงเลยเฮ้ยแล้วเราขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยคือมันต่อยเหรอเมื่อกี้ต่อไปก็จะเป็นแบบ pig spider นะครับหน้าตาไม่ผ่านก็ผมไปเลยแล้วก็ลุง villager กับปลาหมึกนะครับเดี๋ยวนะคือหน้าตาเนี่ยก็พอจะเป็นปลาหมึกอยู่แหละแต่ว่าด้านหน้าเหมือนจะมีความแบบเฮ้ยมันกอดอกอยู่นี่หว่าคุณผู้ชมแล้วก็มีจมูกด้วยครับโอ้โหความน่ากลัวหายไปหมดแล้วดูหน้ามันดิฮาจัดเนี่ยครับผมเอาล่ะ villager spider นะครับตัวนี้แบบมาเป็นช่างตีเหล็กเลยว่ะเดินด้วยขาแมงมุมนะฮะลุง villager กับกบนะครับผมอันนี้คือแบบมนุษย์กบแล้วเนี่ยไม่มีความเป็นลุง villager เลยครับกบกอดอกว่ะโคตรเท่อะไรวะเนี่ยแล้วถ้าเป็นแบบว่า creeper กับแมงมุมเลยครับ น่ารักจัดเลยตัวเล็กมากเลยคุณผู้ชมอ่ะเอาเดินลงมาทำไมครับเนี่ยฮัลโหลต่อไปนะครับก็ไม่มีอะไร drop มาเลยครับผม skeleton กับปลาหมึกนะครับมันไปด้วยกันได้เหรอวะตัวที่แบบเป็นแค่โครงกระดูกเนี่ยก็คือมันเป็นโครงกระดูกที่ว่ายน้ำได้นั่นเองฮะโอ้โหเฮ้ยพ่นหมึกได้ด้วยเหรอโอ้สุดยอดเลยเพื่อนแล้วก็ลุง villager กับมังกรนะครับ ดำเลยครับผมกลายเป็นแบบ villager ผิวดำนะครับตาม่วงครับผมแลกของได้ไหมไม่ได้นะโอเค bye bye ต่อไปก็จะเป็น villager cat นะครับเหมือนแบบแมวนักกล้ามเลยว่ะคุณผู้ชมดูดิกล้ามโคตรใหญ่นะครับแต่ว่าขาแค่นี้เองแหละแมวนักกล้ามเหรอฮะ villager bee เหรอครับ ตัวอะไรวะเนี่ยดูหลอนจะจัดเลยคุณผู้ชมเป็นผึ้งอะแต่แบบหน้าตามันก็ลุง villager อะกอดอกด้วยนะครับ skeleton ghast แหละครับก็จะเป็น ghast ที่แบบว่าถือธนูนะครับผมแล้วก็แบบบินได้ด้วยแต่ว่าตัวเล็กมากเลยนะแล้ว cow cat แหละครับแมววัวครับผมโอ้โหตัวอย่างยาว <laughs> เดี๋ยวๆแมววัวจริงเหรอ What the fuck อะไรวะครับเนี่ยมันดูหลอนจัดเลยอะแล้วถ้าเป็นหมูกับ ghast ล่ะครับนี่ไงก็จะเป็น ghast ที่แบบสีชมพูแบบนี้เลยนะฮะน่ารักเกิน ดอกเป็นอะไรครับผมเนื้อหมูหรือเปล่าเออว่ะนี่ไงมีเนื้อหมูด้วยครับ skeleton bee นะครับผมเป็นน้องผึ้งที่แบบโดนไฟไหม้ฮะเพราะมันเป็นโครงกระดูกนั่นเองอย่างต่อไป spider ghast นะครับก็จะเป็นแบบขา spider นะเหมือนมาไต่อากาศอยู่เลยอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหลอนว่ะ cow pig เหรอโอ้โหตัวนี้แบบดูอ้วนตุ๊บเลยฮะแต่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะเป็นหมูกับวัวผสมกันครับผมเนื้อจะได้เป็นอะไรได้เนื้อหมูเหรอครับเนี่ย skeleton cat แหละครับน้องแมวโครงกระดูกเนี่ยครับผมคุณผู้ชมอันนี้คือแบบดูน่ากลัวเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็คือแมวนั่นแหละนะครับผม cow dragon ครับโอ้โหเมื่อวัวกลายเป็นมังกรนะครับคุณผู้ชม <laughs> ดูรูปร่างมันดิจะว่าน่ารักมันก็แบบตัวใหญ่เกินไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าฆ่าทิ้งเหอะปลาหมึกกับ spider นะครับอันนี้คือแบบโอ้โหเหมือนจะน่ากลัวเลยว่ะดูดิมันเป็นตา spider อะแต่เป็นปลาหมึกเฉยๆฮะโหคุณผู้ชมเมื่อกี้เราไล่มาเยอะแล้วนะแต่แบบมันก็ยังเหลืออีกเยอะเลยฮะอะไรวะเนี่ยเด็กสักหน่อยแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นผึ้งกับกบนะครับเอ้ยตัวนี้ใช้ได้อยู่คือมันเป็นแบบหน้าตาแบบผึ้งเลยเว้ยแค่มันมีขาอะไรเงี้ยนะครับ skeleton spider นะครับผมโอ้โหเป็น skeleton ที่ปีนกำแพงได้นะครับ skeleton frog ล่ะโครงกระดูกสีเขียวอย่างนั้นเหรอหัวก็เป็นแบบกบนะครับเองก็ดูแบบไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะใช้ได้ใช้ได้ skeleton Enderman ล่ะว้าไปแล้วฮะก็จะเป็น Enderman ที่แบบเป็นโครงกระดูกนั่นเอง skeleton dragon นะครับเมื่อมังกรเป็นโครงกระดูกนะครับผมเอายิงธนูใส่กันด้วยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้หมูปกตินี่หว่า pig zombie นะครับ pig zombie ของจริงเลยเนี่ยครับผมใส่ชุดซอมบี้แบบนี้เลยอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวแค่ประมาณนี้ละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น pig skeleton นั่นเองเมื่อน้องหมูกลายเป็นโครงกระดูกนะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลย pig frog ล่ะครับเอ้ยตัวนี้น่ารักว่ะเป็นแบบว่าน้องกบสีชมพูนะครับน่ารักจริงนี้น่ารักจริงแล้วถ้าเป็นแบบหมู Enderman ล่ะโอ้โหหมู slime ฮะอันนี้ก็แบบน่าจะเป็นมังกรที่ความน่ากลัวเนี่ยน้อยที่สุดแล้วนะครับมันดูอ้วนตุ๊บเลยอะมังกรจริงปะเนี่ยเฮ้ยหมูกับมังกรคุณผู้ชมน่ารักเกินตัวนี้เนี่ยหมูกับ creeper แหละครับก็จะผสมกันแบบนี้ครับผมอันนี้ก็ดูเฉยๆนะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ blob monster นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนมันจะเป็นแบบสัตว์ประหลาดที่เกิดจากความผิดพลาดนะครับผมคือถ้าเราฟิวชั่นมั่วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองมันจะมี 3-4 ตัวผสมกันเลยมั้งนะครับ bee dragon ครับผมเป็นผึ้งแบบมังกรนะคุณผู้ชมดูดิน่ารักจัดเลยผมอยากรู้ว่าแบบมังกรจะมีอะไรอีกหรือเปล่าฮะเราต้อง search คำว่า dragon เข้าไปมีตัวไหนที่เรายังไม่ลองนะพวกนี้เนี่ยมันจะลองหมดแล้วปะเฮ้ยอันนี้ยังนี่หว่าเป็นม้าเหรอม้ามังกรนะครับโอ้โหเท่ว่ะ creeper มังกรโอเคอุ้ย ghast มังกรนะครับตัวนี้แบบอย่างใหญ่เลยว่ะโอ้โหอลังการจังวะน้องไก่มังกรนะครับตัวนี้ก็จุบปุ๊กเหมือนกันนะเนี่ยน้องกบเฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะดูแบบใช้ได้เลยฮะแล้วก็ Enderman มังกรนะครับโอ้คือตัวมัน slim อะแต่ว่าหางอย่างใหญ่เลยอะไรวะเนี่ยและนี่คือ Minecraft Fusion ของเราในวันนี้ครับผมซึ่งคือมันมีเยอะมากจริงๆฮะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปซื้อตามใน Marketplace ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ